สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนกันบ้างดีกว่าเนาะตอนนี้เองเนี่ยสงครามก็ใกล้จะเข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะครับผมในเดือนกุมภาที่จะมาถึงนี้ก็จะครบสามปีแบบเต็มๆแล้วก็เข้าสู่ปีที่สี่ของสงครามแต่หลายๆคนเนี่ยก็มองภาพตรงกันแหละมองภาพกันหลายๆคนว่าเฮ้ยตอนเนี้ยสงครามอ่ะมันอาจจะใกล้จบแล้วหรือเปล่าน่าจะจบในปีที่สี่ที่มันจะเข้าสู่นี่แหละไม่น่าจะไปต่อจากผลก็คือสหรัฐที่เป็นผู้สนับสนุนหลักเนี่ยนะครับผมได้มีการเปลี่ยนประธานาธิบดีนั่นเองและตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับผมและท่าทีของทรัมป์เองเนี่ยก็ต้องการจะจบสงครามอย่างชัดเจนและอเมริกาเองอย่างที่ทุกคนรู้กันเป็นผู้สนับสนุนหลักที่สุดของยูเครนนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่ายูเครนอยากสู้ต่ออเมริกาบอกงั้นถ้าแกจะสู้ต่อเนี่ยฉันไม่ช่วยแล้วนะมันคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆสำหรับยูเครนที่ยูเครนนั้นจะสามารถต่อกรกับรัสเซียต่อได้ถ้าหากไร้การสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาตรงนี้เองเนี่ยเขาก็เลยมองว่ามันน่าจะหาทางจบสงครามได้ด้วยการคุยกันด้วยการมาเจรจากันนะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ได้มีข่าวออกมาพลางๆนะครับผมว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยต้องการอะไรบ้างถ้าเกิดว่าอยากจะจบสงครามนะครับแล้วก็อยากจะเปิดรับการคุยเปิดรับการเจรจามากขนาดไหนทางรัสเซียเองเนี่ยเขาก็ยืนจุดยืนของเขาว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมที่จะเจรจานะแต่เจรจาเนี่ยต้องยืนบนพื้นฐานของความเป็นจริงเพราะก่อนหน้านี้ยูเครนบอกว่าจะยอมจบสงครามเนี่ยต่อเมื่อสามารถไล่ทหารรัสเซียออกไปจากพรมแดนของยูเครนให้ได้หมดทั้งหมดเลยก็คือเอายูเครนกลับมาเหมือนเดิมรวมไปถึงไครเมียด้วยซึ่งถ้าดูกันตามความจริงแล้วมันคงทำได้ยากมากๆที่ยูเครนนั้นจะเอาชนะรัสเซียและขับไล่รัสเซียออกไปจากแผ่นดินของตนได้ถูกไหมรัสเซียก็บอกว่าไอ้ตรงที่ยึดมาแล้วเนี่ยเขาผนวกรวมเป็นรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าจะเจรจาอยากจบสงครามนะยูเครนก็ต้องดูตามแผนที่นะปัจจุบันไม่ใช่ไปเอาแผนที่เก่ามาซึ่งถ้าจะยึดกันตามแผนที่เนี่ยนะครับผมก็จะไปยึดตามแผนที่ประเทศยูเครนที่เกิดขึ้นหลังจากแยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียตนะครับนั่นก็คือแผนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับผมในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับเราก็เริ่มเห็นเซเลนสกี้เนี่ยมีท่าทีที่ดูจะยอมผ่อนปรนมากขึ้นนะครับจากบทสัมภาษณ์หลังๆของเขาเนี่ยก็ดูว่าเขาอาจจะยอมจบสงครามลงก็ได้นะโดยที่ว่ามันอาจจะไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้อาการที่ยูเครนจะกลับไปใช้พรมแดนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในตอนที่ตัวเองเพิ่งแยกกับโซเวียตมาแล้วจะบอกว่ามันเป็นพรมแดนของยูเครนยังไงมันก็คือเกิดจากการแยกของสหภาพโซเวียตนั่นแหละก็เป็นโซเวียตยูเครนขอแยกตัวออกมาเป็นประเทศของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับมันมีเรื่องราวละเอียดอ่อนเยอะมากในตรงนั้นแต่เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปเจาะกันเอาเป็นว่ายูเครนเนี่ยต้องการที่จะ ได้พื้นที่ตามที่ตัวเองต้องการตามที่ยูเครนเนี่ยคิดว่านี่คือดินแดนของเขาโดยกำหนดพรมแดนที่เป็นเส้นที่เคยขีดเอาไว้ในตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งก็ย้อนกลับไปเนี่ยไม่นานเท่าไหร่นะครับผมก็ราวๆสามสิบปีก่อนเองยูเครนเองเนี่ยนะครับก็ต้องการแบบนั้นแต่หลังๆก็เริ่มที่จะลดข้อต้องการของตัวเองลงมาแล้วรัสเซียก็ยืนเหมือนเดิมว่า ยังไงตอนนี้การต่อสู้ก็ยังไปต่อนะ จะเจรจาได้แต่ต้องยืนอยู่ตามสถานการณ์ตามจริงว่าตอนนี้รัสเซียยึดพื้นที่ไปได้มากน้อยขนาดไหนแล้วนะครับผมซึ่งเป้าหมายของรัสเซียเองเนี่ยเป้าหมายนะตอนนี้นะครับผมก็คงจะเป็นการยึดครองสี่แคว้นของยูเครนซึ่งตอนนี้พื้นที่อ่ะอ่ะมันก็จะมีโดเนสแหละที่เหลือพื้นที่เยอะๆอยู่ที่จะต้องเข้าไปยึดครองซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาอีกนานอยู่เหมือนกันนะถ้าสู้กันแบบนี้ด้วย speed ปัจจุบันนี้กว่ารัสเซียจะยึดได้ทั้งโดเนสเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานมากพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้ามันไม่สามารถหาข้อบรรลุข้อตกลงกันได้อะสงครามก็ยังคงดำเนินต่อไปที่นี้เองเนี่ยแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วมันจะเกิดการบรรลุข้อตกลงได้ยังไงคือมันอาจจะไม่ได้เป็นว่ายูเครนได้ทุกอย่างที่ยูเครนต้องการหรือรัสเซียเนี่ยได้ทุกอย่างที่รัสเซียต้องการนะครับมันอาจจะต้องเจอกันคนละครึ่งทางซะหน่อยแต่ถามว่ามันมันจะมีอะไรที่ต้องยอมกันได้หมดเลยไหมผมคิดว่าคงเป็นไปได้ยากและล่าสุดนี้เองเนี่ยตัวของเซเลนสกี้อ่ะเขาก็ได้ไปให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์นะครับผมที่เป็นพอดแคสต์ชื่อดังเลยของตัวของเล็กฟริดแมนนะครับเขาก็ได้พูดถึงว่าถ้าสงครามจะจบลงในแบบที่เขาต้องการเนี่ยเอาแบบเอาแบบความเป็นจริงเลยก็คือไม่ได้แปลว่ายูเครนเนี่ยจะต้องได้พื้นที่ทั้งหมดกลับมาแล้วแต่ยูเครนต้องการอะไรบ้างในกรณีที่จะจบสงครามลงอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าจะจบสงครามนะตอนนี้ก็คือเอาพื้นที่ตามที่แต่ละฝ่ายมีอยู่เลยรัสเซียยึดพื้นที่ได้เท่าไหร่เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ของรัสเซียไปยูเครนก็มีพื้นที่ให้ตัวเองควบคุมอยู่แต่ทว่ายูเครนนั้นต้องการ Security Guarantee จากทางฝั่งของอเมริกาและยุโรปนะมาคอยการันตีให้เขาก่อนที่จะเข้าไปเจรจากับรัสเซียก็คือยุโรปกับอเมริกาเนี่ยต้องมาการันตีความปลอดภัยของยูเครนให้กับยูเครนก่อนแล้วยูเครนนั้นจะยอมตกลงนอกจากนี้เองถ้าตกลงสงบศึกกันแล้วเนี่ยก็ต้องส่งอาวุธขายอาวุธให้กับยูเครนนะเพื่อที่ว่ายูเครนเองเนี่ยจะได้ป้องกันการถูกโจมตีการถูกรุกรานจากรัสเซียอีกในอนาคตนะครับซึ่งตีเป็นนัยยะง่ายๆเนี่ยนะครับผมการเข้ามาการันตีความปลอดภัยเนี่ยสำหรับเซเลนสกี้แล้วก็คือการเอายูเครนเข้าไปในนาโต้นั่นเองแต่ทว่าถ้าเกิดว่าเอายูเครนเข้าไปในนาโต้เนี่ยมันจะเหมือนการแบ่งประเทศเลยหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีส่วนที่รัสเซียเนี่ยได้พื้นที่ไปถูกไหมเพราะถ้าเป็นแบบนั้นนะมันก็คือเหมือนยกตรงนั้นให้รัสเซียไปแล้วยูเครนที่เหลือเนี่ยก็จะเข้าสู่นาโต้แล้วถ้าจะให้นาโต้เนี่ยยอมรับพื้นที่ทั้งหมดของยูเครนที่รวมไปถึงโซนที่รัสเซียยึดครองอยู่ด้วยอ่ะเข้ามาในนาโต้อ่ะมันก็จะกลายเป็นผลพลอยว่านาโต้ก็จะต้องเปิดสงครามกับรัสเซียเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่รัสเซียนั้นยึดครองอยู่ตรงนี้เซเลนสกี้อ่ะเขายอมได้นะก็คือให้ยูเครนเนี่ยเข้านาโต้โดยนาโต้เนี่ยจะต้องยอมรับพื้นที่ของยูเครนทั้งหมดที่ยูเครนมีแต่ทว่านะครับผม ไอ้ส่วนที่นาโต้เนี่ยจะเข้ามาทำการปฏิบัติงานทำการ active อยู่ ก็คือพื้นที่เฉพาะที่ยูเครนนั้น control หรือว่าควบคุมอยู่นั่นเองครับ ก็คือไอ้พื้นที่ที่รัสเซียเนี่ยยึดไปแล้วอ่ะก็ยึดไปไม่เกี่ยวกันละนาโต้จะไม่เกี่ยวกับตรงนั้น แต่นาโต้เอายูเครนเข้าไปแล้วก็ปกป้องพื้นที่ที่เหลืออยู่ของยูเครนเอาไว้เป็นเหมือนการการันตีว่าทางฝั่งของยูเครนเนี่ยจะไม่โดนรุกรานอีก แล้วก็ต้องการอาวุธมาเพิ่มเติม เพื่อป้องกันการลุกรานในอนาคตนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยนะครับผมที่รัสเซียได้ไปแล้วอ่ะสี่แคว้นเนี่ยโดเนสซาโปริเซีย ลูฮัน แล้วก็เคอร์ซอนเนี่ยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตอ่ะ ยูเครนจะลองหาทางที่จะได้พื้นที่เหล่านี้คืนมาผ่านทางวิธีการทูตแทนโดยไม่ใช้กำลังแทน อันนี้คือสิ่งที่เซเลนสกี้เขาต้องการที่จะทำให้มันเป็นในรูปแบบนี้ในการจบสงคราม แต่จะได้จริงหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่านาโต้เนี่ยไม่มีนโยบายที่จะรับประเทศที่กำลังอยู่ในภาวะสงคราม อยู่ในภาวะมีข้อขัดแย้งข้อพิพาท conflict เนี่ยกำลังดำเนินอยู่อะนาโต้จะไม่รับเข้ามา เพราะมันเป็นการป้องกันนาโต้เองเหมือนกัน เพราะว่ามันมี Article ไฟว์ อยู่ไง ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วโดนเปิดสงครามอ่ะ นาโต้ทั้งหมดก็ต้องเข้าไปช่วยเข้าไปต่อสู้เป็นตัวแทนต่อสู้ร่วมด้วยนั่นเองครับ มันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะ กลายเป็นลุกลามเข้าไปใหญ่ถ้าทำแบบนั้นนะมันกลายกลายเป็นสงครามโลกได้เลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องรอดูนะว่าข้อเสนอของเซเลนสกี้กับความเป็นจริงเนี่ยมันจะตรงกันมากน้อยขนาดไหนนะครับผมและนี่ก็คืออัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันละกันว่ามันดูใกล้จะ จบสงครามลงขนาดไหน แล้วก็แต่ละฝ่ายเนี่ยมีข้อเสนอแนะ มีข้อตกลงยังไงกันบ้าง ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ